เฮ้ย อะไรอะ กล่องอะไร เอ๊ะนี่มันกล่องอะไรกัน เอ้ย อืม เอ้ยเออ โอเคเราจะแกะดูแล้วนะเฮ้ยอะไรสว่างสว่าง เอ๊ะ ไฟฉายนี่โอ้ไอสาระ เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรกัน เอ๊ะ ปากกา กระดาษ เอาทำอะไรนะกลับบ้านไปวาดรูปกันดีกว่า เอ๊ะ จะวาดรูปอะไรดีนะ เอ๊ะเอาเป็นหีบแล้วกัน หีบนะ นี่ เอ๊ะนี่ work สวย เอ๊ะ อะไรเฮ้ยอะไรอะอะไรทองเฮ้ย อะไร เอ๊ะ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  นี่มันหีบนี่ มันออกมาได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เราลองวาด นี่เอาเป็นเพชรละกันนะ นี่ นี่ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ เอา อะไรดีเอ่ย นี่เอานี่ เอาไปกิน โอเค เอ๊ะเอ๊ะนี่กลายเป็นอะไรอ้าว ทำไมเอ้ย โอ้โนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรกันเนี่ยพระเจ้าจอร์จ เอ้ยเฮ้ย ประตูยังไม่เหลือเลย